ครับการรัน band structure นะครับ ก็จะรันได้ 2 วิธีครับ 2 วิธีที่พูดถึงนี้หมายถึงว่าการเลือกชี้ path นะครับ แล้วผมจะอิงตาม paper นี้นะครับ เขาบอกวิธีชี้ path ไม่ใช่ว่าถูกต้องมันเป็น path ที่แบบว่า ควรจะชี้แบบไหนนะครับ แต่ละโครงสร้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมีตัวช่วยตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะชี้ path ไม่ได้ครับ ตามนี้ครับ แล้วก็กด Open นะครับ อ๋อขอโทษครับยังไม่ได้สร้างไฟล์ เรา คัดลอกไฟล์ nscf.in ครับ เราก็เปลี่ยนเป็น bs.in ครับ ตัวนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น band เติม s นะครับ จาก low นี่ก็เปลี่ยนเป็น high ครับ แค่นี้ ตัวนี้เราจะมาสร้างนะครับ แล้วก็ open ครับ bs.in กด view นะครับ view ตัวนี้แล้วก็ structure ครับ กดโอเค ไปที่ tool นะครับ เราก็เลือก kpath selection กด close นะครับ ที่เราจะมาดู ที่ paper นี้ครับ จับมันหมุนนะครับ ให้รูปมันตรงก่อน ประมาณนี้ ครับของเขาแนะนำว่าควรจะไปตามนี้ครับ ตามจุดนะครับ แกมมา มา x แล้วก็ w k แล้วก็วกกลับไปที่แกมมา แล้วก็มาที่ L ครับ ตามนี้นะครับ อันนี้มันอาจจะไม่รู้จักครับ พิมพ์ดูให้ก็ได้ เสร็จแล้วก็กดโอเค ตอนนี้ระยะห่างระหว่าง band เนี่ยเอาเท่าไหร่ครับ ผมเอา 30 ทั้งหมด 60 นะครับ ตัวนี้ 30 เส้นนะครับ กดโอเค เซฟเป็นตัวนี้นะครับ .p pwscf ผมพิมพ์ว่า k point แล้วกัน โอเค จากนั้น ตรงนี้นะครับ พักก่อน key point ตัวนี้นะครับ ข้อควรจำก็คือว่ามันจะมีช่องว่างตัวนี้นะครับ หน้าคำว่า key point เนี่ย เราลบออกนะครับให้มันมี เพราะว่ามัน add เข้าไปในไฟล์นี้ไม่ได้ เรามาเปลี่ยน key point มันนะครับ คลิกตรง key point แล้วก็แต่เดิม automatic นะครับ เปลี่ยนเป็นตัวนี้ เราก็เลือกโหลด ตัวนี้นะครับ บันทึก จากนั้นเราก็ กด run ครับตั้งไว้ที่ 60 ครับ มันก็จะรันถึง 60 นี่ครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้ bs.in.out ครับ ทีนี้มาเปิดดู band structure ตรงนี้ครับ bs ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คลิก band นี่เป็น band structure ของซิลิคอน มาดู ตรงไหน สมมติเราจะดูช่องพลังงานก็ชี้ไปประมาณ 0.775 ถูกไหม นี่นะครับประมาณนี้ ตกลงเท่าไหร่ นี่ค่อยไปดูละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะเอา custom band เท่าไหร่ หรือจะ อย่างเช่น band โซนศูนย์เนี่ย จะเอาสีอะไรนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาต reset ตัวนี้เนี่ย ปิดก่อน อย่างเช่น เส้นที่1เส้นที่0เนี่ย ครับ สีอะไรดี ผมไม่ชอบเอาสีแดงแล้วกัน apply นะครับ เส้นที่2อาจจะเอาสีน้ำเงิน สีฟ้าก็ได้ apply ครับ แล้วก็สามารถ export ได้คลิกขวา เซฟนะครับพูดผิด เอาไว้หน้าจอก็ได้ ผมเซฟเป็น แนะนำว่าเป็น PDF นะครับ ตัวนี้ image.pdf เพราะว่าอะไรมันจะชัดสุดนะครับเท่าที่เคยทำมา เอาอยู่ไหน เอาใหม่ งงเลยผม นี่นะครับขอพับทุกอย่าง ไม่เจอนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ หรือท่านจะเอาเป็น ตัวนี้มันไม่หนาครับกดให้มันหนาก็ได้ สักแบบที่3อันนี้แต่งเล่นนะครับ PDF อ๋อมานะครับตัวนี้ เราก็จะได้ภาพ band structure สวยๆขึ้นมาครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะ เรียงตัวนี้ให้นะครับ ดูยังไงครับดู ที่จริงตรงนี้ก็มีให้นะครับ คลิกตรง build เนี่ยตรง browse to จะมี middle zone ให้เราดู นะครับ ส่วนการรันตาม path เนี่ยผมแนะนำ paper นี้นะครับ น่าจะเป็น standard สุดละ หรือมี standard ตัวไหนก็ บอกได้นะครับ โอเค นี่เป็นวิธีที่1นะครับ BS ธรรมดา ต่อมาเป็น BS 2แล้วกันครับ ผมจะตั้งเป็น BS 2 BS 2เนี่ยจะ ไม่รู้ว่ามันสะดวกไหมนะครับ มันจะมีตัวนี้ครับ crystal underscore v ครับ crys ล่างนี้ก็ลบเหมือนกัน ตัวนี้ปิดได้เลยนะครับ ขอดู example นิดหนึ่ง เดี๋ยวเอามาสักอัน ถามว่าตัวนี้มาจากไหนนะครับ 6 เส้นนะครับ ถูกไหม 1 2 3 4 5 6 12 เส้น ตารางนี้นะครับ แต่ละโครงสร้างก็จะมีตารางบอกอย่างเช่น W มีอะไรบ้าง1ส่วน2ก็ 0.5 ครับ 0.25 แล้วก็ 3.4 คูณ 0.75 G นี่เป็นแกมมานะครับ 000 ผมอาจจะก๊อปตัวนี้ไปครับ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจพิมพ์ครับอันแรกเป็นแกมมานะครับ ผมก็จะ เอาขึ้นก่อน 30 นี่คือ 30 จุดนะครับ ตัวนี้เป็น บอกว่าเป็น point อะไร แกมมาไป x x อยู่ไหนตัวนี้ แล้วแต่การนำเสนอนะครับ เพราะว่าบาง paper ก็เยอะกันแกมมา x w เอา k แล้วกัน k เป็น 3 ส่วน มีคำเขียนเลขไหมตกเลขนะครับ 0.375 0.75 อ๋อ ผมตั้งซูมไว้นะครับ ต้องขออภัย โอเค แล้วก็มา จบที่ แกมมาครับ จากนั้นแกมมาก็มาที่ L ครับ L ไปที่ U 5ส่วน8เท่าไหร่เนี่ย เป็น U ครับ U มา W W W ไป L กลับไปกลับมานะครับ มันเขาจะบอกว่าต้องรันให้มันครบ L ไป K K ตัวไหน K ตัวนี้ K กลับไป U U ไป X จบที่แกมมาครับ 1 2 3 4 เอา G X W K มันก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 2 เซฟนะครับ รันนี้ก็ได้ครับหรือรันใน ตัวนั้นก็ได้ ESPRESSO ไม่ใช่ pw.x ใช่ไหม ps 2นะครับ แล้วก็รอมัน สงสัยว่าตัวนี้แหละ มันจำเป็นนะบางที เราก็รอนะครับ ตัวนี้30แบน ถ้าพูดผิดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยครับเพราะเป็นมือใหม่ รอนานสักหน่อยครับเดี๋ยวหยุดวิดีโอก่อน ตอนนี้ก็รันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ bs2.out ออกมา ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ไซส์เยอะกว่านะครับแสดงว่าน่าจะละเอียดเยอะกว่าอยู่ จริงไหมเอามาดูกัน ทำไมไม่ขึ้นครับ นี่นะครับ bs2 มาดู bs ตัวที่1ต่างไหมเนี่ย เอา แกมมา x u k แกมมา l u อ๋อ ตัวนี้จบที่แกมมา จบที่ x สังเกตดีๆตัวนี้มันจะไม่ smooth เท่าตัวนี้นะครับ แสดงว่า run ด้วย K-path แบบที่1เนี่ย เป็นเซต อย่างละเอียดเนี่ย กับชี้แค่จุดมันเนี่ยครับ ผมว่าวิธีนี้สะดวกกว่า ก็อย่าลืม paper นี้นะครับ ไม่ใช่ผมไม่ได้โปรโมทครับเป็นน่าจะเป็นตัวที่ หรืออาจจะมี handbook นะครับ handbook พวกนี้อยู่ น่าจะช่วยได้ดีนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจจะมีตัวใหม่ๆมานำเสนอครับ